สายเลือดเรือเมืองพิจิตรถ้วยนั้นอยู่พิจิตรอย่างแน่นอนไม่ใช่ครับพิจิตรกับอยุธยาแต่วันนี้เทพจุฬาลักษณ์บังเอิญลงในนามวัดพิจิตรอีกโอ้โห จากวัดท่ากาล้องนี่ศิษย์เจ้าคุณบ้อมสาลิกาลิทองที่สอนลำน้ำเพชรลิเกตะพันหินก็อย่าไปเพราะไหวครูวัดท่ากาล้องมีหลวงพ่อยิ้มเป็นพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์พระพุทธไตรรัตนะ อยู่ที่วัดท่ากาล้องสอนลำน้ำเพชรจึงมาบวชวัดท่ากาล้องเพื่อจะได้สาลิกาลิทองของท่านเจ้าคุณบ้อม พระ ศาสนกิจวิหารเจ้าคุณบ้อม นี่คือรองเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดเดียวที่ไม่มีอำเภอเมือง
ว่าแล้วเรือทั้งคู่ ก็เราพร้อม แต่งหัวแต่งหางครับแต่ฝีพายยังยก
ใช่
นิ่งแล้ว
กรรมการสั่งลงพาย
ลงไปออก
มาแล้ว
อย่างนี้ต้องบอกว่าบ้านโลมาพระผู้เสวยสวรรค์แขนซ้ายทรงทันมอบเทิดลาดวงใจมอบเมียขวัญและแม่ถ่ายเป็นตายพายชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้าเหลือจังหวัดพิจิตรนำว่าปิ่นเพชรนาวาเสียจีตาไทยเริ่มจะแลแสงหนีมาก่อนดูเทพจุฬาลักษณ์เทพจุฬาลักษณ์ก็ไม่ยอมไปท้อแท้รู้ตัวว่าเป็นรองในฝีพายรู้ตัวว่าเป็นรองในฝีพายเสียแดงที่แดงเฮียแดงที่น้ำเงินแดงก็คือปิ่นเพชรนาวาธิดาสอนพม่าน้ำเงินก็คือเทพจุฬาลักษณ์วัดท่ากาลองกาสงสัยกาจะบินไม่ทันแล้วเพราะปิ่นเพชรนาวาหนีมาแล้ว
ระยะนี้จะพายกันมาสไตล์นี้แน่นอนครับน้องนำประมาณ 2-3 คนเรือดูด้วยในนามปิ่นเพชรนาวาปิ่นเพชรนาวามาดีกว่าปิ่นเพชรเริ่มดึงสโตกครับเทพจุฬาลักษณ์เมื่อรู้ตัวเป็นรองเที่ยวนี้
ก็ถือว่า ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับชิงไหวชิงพริบชิงคุบชิงนำได้ก่อนนั่นก็คือทีมงานปิ่นเพชรนาวาครับร่องน้ำแดง ก็เรียกว่าพายแรงแซงหนีมาแบบระเบิดเถิดเทิงครับ
ก็ถือว่าเป็นผลผลิตของชาววังกดวังกลมครับ
ครับ
โดยเจ้าบีครับ ไปอยู่นั่นแหละครับเขาบอกตรงกับทีมชาติ ต่อยอดจากทีมงานของโค้ชไพลินครับพิจิตรนาวา ตอนนี้เป็นใน10 แล้วครับ
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำแดงครับปิ่นเพชร นาวาเป็นเรือชนะปิ่นเพชรนาวาเป็นเรือชนะไปในเที่ยวแรกครับ
ขอบคุณครับเมื่อกี้น้องเอิร์ธน้อง